สำหรับใครที่ติดตามช anel ผมอยู่นะครับ จะสังเกตได้ว่าผมมีโลโก้ใหม่ ภาพหน้าปกใหม่นะครับ ผมได้ไปทำที่ร้าน wallet logo งานดีคุณภาพเยี่ยมราคาถูกสำหรับใครที่มองหาโลโก้ หรือว่าภาพหน้าปกนะครับที่จะทำนะครับ ก็สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับ ส่วนราคาสามารถเช็คได้ที่ปกเฟซที่แฟนเพจนะครับ อย่าลืมไปใช้บริการเยอะๆนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ Mr.suck HotHead นะครับ อยู่ในเกม Infestation The NewZ นะครับ วันนี้ก็เป็นคู่มือมือใหม่นะครับ EP ที่เท่าไหร่ผมก็จำไม่ได้นะครับ ก็วันนี้ครับผมมีกระเป๋า Hunter นะครับ 250 กิโลก็ขอบคุณน้องทิวมากนะครับ ที่ donate เข้ามา วันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่เมืองนี้นะครับ เมืองข้างล่างครับ เมืองที่มีบอส 4 ตัวครับ ผมจะมา ที่นี่มันบอกเลยก่อนเลยว่ามันนอกจากยิงบอสแล้วผมยังใช้เป็นที่ ฟาร์ม skill ด้วยนะครับ ฟาร์ม skill ฟาร์มผีนี่ผมใช้ที่นี่ตลอดนะครับ ก็ไปชมกันเลยครับว่าผมมีเทคนิคฟาร์มที่นี่ยังไง ที่นี่ผีเยอะมากครับ ไปชมกันเลย ก็อันดับแรกนะครับ ผมก็จะเคลียร์เนี่ยครับ ผีในนี้มันจะเยอะมากครับ ก็คือเคลียร์ผี4หลุมนี้แล้วก็บอส4หลุมนี้ให้หมดก่อนนะครับ งั้นก็ไปชมกันเลย ผมไปเคลียร์ก่อนนะครับ ก็หลังจากนะครับที่เคลียร์ผีหมดแล้วนะครับใน4หลุมนะครับ มันจะมีหลุมหนึ่งครับ ที่จะมีทางออกไปทางเนี้ยครับ ผีมันจะเยอะมาก ปกติผมฟาร์มพวกฟาร์ม skill ฟาร์มผีเงี้ย ฟาร์มดอลลาร์ผมก็จะฟาร์มที่นี่เลยนะครับก็คือที่ลาวของผมก็ไปชมกันเลยเนี่ยครับ วิ่งออกมาทางนี้เลยครับ แต่ต้องใช้ไหวพริบหน่อยนะครับ ตรงนี้ผีจะเยอะมาก เราก็จะลากผีตรงนี้นะครับ ดูนะครับ จากเงินผม600,000นะครับ เนี่ยครับ600,000ครับ เราก็ลากผีเลยครับ ยิงผีลากมาเลยครับ ผีเยอะมากครับ นะครับ ผีเยอะมากครับก็เคลี้ยงระเบิดไปเลย อุ้ยเหี้ย เฮ้ยโดนไม่โดน อ้อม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  เดี๋ยวไปหาที่หลบก่อนครับ ตรงนี้ผีเยอะมาก คือถ้าพลาดเนี่ยครับ ก็คือตายเลยครับ <laughs> ตายแน่นอน นี่ครับ วางกับดักตรงนี้ไว้ก่อน แล้วมาขึ้นตรงนี้ ครับ มาแล้ว โอเค นี่ครับ ก็เคลี้ยงมาเลยครับ กดคลิกเมาส์ค้างไว้ครับ เวลาขว้างมันจะได้ระเบิดเลย แล้วก็ขว้างหย่อนลงไป หมดยังนะ ผมยังมีอยู่ครับ ยังไม่หมดครับ ได้ อ๋อ ขว้างยัดเข้าไป ยังไม่หมดอีกนะครับเยอะจัด นอกจากเราจะได้ ฟาร์มผีฟาร์มดอลลาร์ครับเรายังได้พวก บังเกอร์ครับบังเกอร์เยอะเยอะมากครับ เพราะผีมัน drop บังเกอร์ นี่ครับพอผมฟาร์มเสร็จเห็นไหมครับ มีเงินขึ้นมา 20,000 ไอ้เหี้ย แต่ว่าเรา จัดการผีไปได้เยอะมากครับ ก็คือ skill บานผีบานคือไว้ฟาร์มผีเลยครับตรงนี้ เก็บของก่อน นี่ครับพอผมฟาร์มผีตรงนี้เสร็จนะครับ ก็ วิ่งออกไปทางนี้เลยครับ ก็จะมีผีเยอะอีกเหมือนกันครับ นะครับ ตรงนี้ก็มีผีครับ เห็นไหมครับผีเพียบ พอเราออกมาครับเราก็มาขึ้นในหลังรถเลยปลอดภัย ครับให้ผีมารวมตัวกัน ก็ทำอย่างเดิมครับคลิกเมาส์ค้างครับมันจะได้ระเบิดทันทีเลยมันแบบ ระเบิดมันชอบกิ้งครับถ้าทำอย่างนี้แล้วผีระเบิดมันจะไม่ค่อยกิ้งหนีครับ อ้าวตรงนู้นไม่มา ตรงนู้นไม่มาติดอะไรกัน เคลี้ยงไปเลยแล้วกัน น่าจะหมดแล้วนะครับเหลืออยู่นิดหน่อยครับ ก็พอเราฟาร์มตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะวิ่งเข้าไปข้างในครับ ตามไปเลยครับ คือฟาร์มผีฟาร์ม skill นี่ได้อื้อเลยครับที่นี่ โดยไม่ต้องใช้รถด้วยนะครับถ้าไปพวกนาโต้อะไรเงี้ยเราอาจจะต้องใช้รถในการฟาร์มแต่ที่นี่ไม่ต้องครับ ก็เหมือนเดิมครับ ผีเยอะเราก็ลากไปเลยครับวิ่งลากไปเลยครับ ยิงล่อมันด้วยก็ดี เพราะตรงนี้มันเยอะมาก แต่จะไม่เยอะเท่าตรงนู้นแล้วนะครับ ยิงล่อไปครับ ให้มันมา นี่ครับผีเต็ม เพราะตรงนี้จะมีที่ยืนนะครับ นี่ครับพอมาถึงตรงนี้ก็ขึ้นมายืนตรงนี้เลย รอผีมานะครับ เหมือนเดิมครับคลิกเมาส์ค้าง แล้วเคลี้ยงไปเลย หย่อนไปตรงนู้นแล้วกัน เรียบร้อยครับ นี่ครับได้ทั้งผีได้ทั้ง skill ได้ทั้งเงิน แล้วก็ได้ทั้งดอลลาร์แล้วก็ได้บังเกอร์เลยนะครับ ก็นี่คือเทคนิคฟาร์มเข้าๆผีเมืองนี้ของผมนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้รถนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ฝากเฉยเลย ก็ฝากกดไลค์นะครับ แชร์ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ใครที่มีข้อเสนอแนะ หรืออยากให้ผมทำคอนเทนต์อะไร ก็สามารถแนะนำได้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับอุ้ยเกือบลืมนะครับสำหรับใครที่ต้องการภาพโลโก้ ภาพ clan เฟียวๆนะครับ ก็อย่าลืมไปอุดหนุนได้ที่ wallet logo เลยนะครับ บ๊ายบาย